ไปดูเรื่องของการดูแลเรื่องการศึกษาของนักเรียนที่ประสบอุทกภัยกันบ้างนะคะ ซึ่งคณะอุปนายกแม่บ้านมหาดไทยและครอบครัวมหาดไทยจังหวัดน่าน มอบทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนให้แก่นักเรียนที่ประสบอุทกภัยที่อำเภอเวียงสา และอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน ดร.วันดี กุญชรยาคงจุนเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ลงพื้นที่พร้อมมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียน โรงเรียนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของอำเภอเวียงสา โดยมีนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยนางเหมือนใจวงใหญ่ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดน่าน นายนพพรเรืองสว่าง นายอำเภอเวียงสา หัวหน้าส่วนราชการคณะครูและนักเรียนในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ
โอกาสนี้นางนฤมลล้อมทองที่ปรึกษานายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย กรรมการมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์อุปนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย และประธานชมรมแม่บ้านกรมการปกครอง นางสลิสาพิรมรัตน์อุปนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย และประธานชมรมแม่บ้านกรมโยธาธิการและผังเมือง นางจิรวรรณเพ็ญพาสอุปนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย และประธานชมรมแม่บ้านกรมที่ดินร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะก็ต้องดูแลเรื่องของการศึกษาด้วยเนาะเพราะหลายๆครัวเรือนก็และโรง
ใช่ค่ะ